สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ประชาชนคนไทยทุกคน ผมนายวินิตปู่วงศ์เลขานุการพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย ลำดับที่ 3 จังหวัดชลบุรี วันนี้ก็จะมาชวนคิดชวนคุยเรื่องการเมืองเช่นเดิม วันนี้ background วิดีโอจะเป็นธรรมชาติหน่อย เพราะหยุดยาวกลับบ้านต่างจังหวัด มีประเด็นการเมืองร้อนๆ เพราะผมติดตามหลายคอมเมนต์ก็รู้สึกเป็นห่วง จึง ทำคลิปเพื่อชี้แจง ความจริง เพราะพี่น้องประชาชนคนไทย หลายคอมเมนต์ยังสับสนอยู่ ประเด็นเรื่อง นายกแพทองธารชินวัตร คุณอุ๊งอิ๊งได้แถลงต่อรัฐสภา เป็นประเด็นเร่งด่วนของรัฐบาล คือการเจรจา พื้นที่ทับซ้อน เกาะกูด จังหวัดตราด ผมเห็นหลายคอมเมนต์ พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยยังสับสน เกี่ยวกับวาทกรรมของรัฐบาลอยู่ นำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่า เกาะกูด ไม่ใช่พื้นที่ทับซ้อน เกาะกูด เป็นของไทยครับ มีหลักฐาน ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นหลักฐาน การมอบพื้นที่เกาะกูดให้ประเทศไทย ของฝรั่งเศส ซึ่งฝรั่งเศส ทำการมอบเกาะกูดให้กับประเทศไทย ตั้งแต่ปีคศ 1907 หรือปีพศ 2450 นี่ชัดเจนครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเกาะกูดไม่ใช่พื้นที่ทับซ้อนครับ เกาะกูดคือ ผืนแผ่นดินไทย เป็นของไทยครับ ที่รัฐบาล ออกมาให้ข่าว จะมีการเปิดเจรจาพื้นที่ทับซ้อน กับกัมพูชานั้น รัฐบาลจะยกผืนแผ่นดินครึ่งหนึ่ง ผลประโยชน์ชาติครึ่งหนึ่งให้กัมพูชาใช่หรือไม่ เพราะ ข้อมูลด้านประวัติศาสตร์ เกาะกูดเป็นของไทยครับ ไม่มีการเจรจาใดๆทั้งสิ้น ไม่ใช่พื้นที่ทับซ้อนครับย้ำกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า เกาะกูดไม่ใช่พื้นที่ทับซ้อน มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ชัดเจน เกาะกูดเป็นของไทยครับ การที่นักการเมือง พรรคแกนนำรัฐบาล คือพรรคเพื่อไทยออกมาให้ข่าวหลายคน ว่าจะในเร็วๆนี้จะมีการเจรจา จัดสรรแบ่งปันผลประโยชน์เกาะกูด กับกัมพูชานั้น นี่เป็นเจตนา ที่ จะยก ทรัพย์สมบัติชาติ ให้กับกัมพูชาหรือไม่ พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยที่รักชาติรักอธิปไตย รักผืนแผ่นดินไทย ต้องออกมาส่งเสียงทางโลกโซเชียลให้มากครับ ว่าเราไม่เห็นด้วยกับการยกสมบัติชาติ ให้กับกัมพูชา นำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่า ในทางการเมืองนั้น ก็มีการเลือกคนที่รักเลือกพรรคที่ชอบก็ว่ากันไปทางอุดมการณ์ และแนวความคิดทางการเมือง แต่เรื่องอธิปไตยของชาติ ทรัพย์สมบัติของประเทศไทย ต้องมีความเห็นเป็นหนึ่งเดียวครับ เราต้องรักษา สมบัติ อธิปไตยผืนแผ่นดิน ทุกเรื่อง ไว้ให้กับลูกหลานในวันข้างหน้าครับ เพราะชัดเจนครับเกาะกูดไม่ใช่พื้นที่ทับซ้อนครับ เกาะกูดเป็นของไทยครับ แล้วรัฐบาลจะเจรจาอะไรครับ เจตนารมณ์ชัดเจน จะแบ่งปันทรัพย์สมบัติชาติให้กัมพูชาใช่หรือไม่ เพราะก่อนหน้านี้ นายกรัฐมนตรี ก็แถลง ในสภาว่าเป็น ประเด็นเร่งด่วนที่รัฐบาลจะต้องทำ ทำไมต้องเป็นประเด็นเร่งด่วนครับ เพราะเกาะกูดเป็นสมบัติชาติครับ ทำไมต้องเจรจาแบ่งปันให้กับกัมพูชา ซึ่งก่อนหน้านี้ ฮุนเซน แกนนำประเทศกัมพูชา ได้เข้าพบคุณทักษิณชินวัตร มันทำให้เราคิด ได้ครับว่าเป็นการมาคุยเรื่อง ผลประโยชน์นี้หรือไม่ คุณทักษิณ ถือหุ้นพลังงานในกัมพูชา หรือไม่ จะแบ่งสมบัติชาติที่เกาะกูดซึ่งพลังงานมหาศาลให้กัมพูชาเพื่อประโยชน์ในเรื่องนี้หรือไม่ นี่ต้องเป็นเรื่องที่ต้องติดตามครับ ผมย้ำนะครับว่า ความคิดเห็นทางการเมืองเลือกคนที่รักเลือกพรรคที่ชอบ เป็นอุดมการณ์เป็นความคิดส่วนตัว แต่เรื่องอธิปไตย สมบัติชาติ ผืนแผ่นดินของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นในรูปของเกาะ หรือในรูปของพื้นที่ใด ๆ ก็ตาม จะต้องเป็นของประเทศไทยครับ จะต้องไม่มีการ เจรจาจัดสรรแบ่งปันให้ประเทศอื่นครับ เราต้องรักษาให้ถึงที่สุด สมบัติชาติไว้ให้กับลูกหลาน นี่เป็นประเด็นที่ผมอยากจะมา นำเรียน และชี้แจงให้พ่อแม่พี่น้อง ประชาชนคนไทย ได้เข้าใจข้อมูลความจริง อย่าได้หลงเชื่อ วาทกรรมสวยหรู ของนักการเมืองฝั่งรัฐบาลโดยแกนนำพรรคเพื่อไทย ที่ค่อนข้างที่จะออกมาพูดถี่ ว่าถ้าการเจรจา แบ่งปันผลประโยชน์เกาะกูด ให้กับกัมพูชา ก็จะมีความสงบเรียบร้อยเรื่องในด้านพลังงานนั้น เกาะกูดเป็นของไทยครับ จะต้องไม่ถูกจัดสรรแบ่งปันให้กับประเทศใดก็ตาม ผมย้ำนะครับ เพราะฉะนั้น ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย ที่รักชาติรักอธิปไตย ของประเทศไทย รักทรัพย์สมบัติของประเทศไทยที่บูรพมหากษัตริย์ ทุ่มเท เลือดเนื้อ ทุ่มเทความเหน็ดเหนื่อยรักษาชาติไทย มาจนถึงปัจจุบันนี้ เราต้องร่วมปกป้อง สมบัติชาติ ผืนแผ่นดินไทยไว้ให้ลูกหลานสืบไป ในวันข้างหน้า ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยที่รักทั้งหลาย ขอให้พวกเราออกมาส่งเสียงคัดค้าน ให้รัฐบาล พรรคเพื่อไทย ได้ยินเสียงของประชาชนว่าเราไม่เห็นด้วยที่จะยกสมบัติชาติ ยกผืนแผ่นดินของชาติไทย ให้กับชาติอื่น ประเด็นต่อมา มีคำถามในคอมเมนต์จากโพสต์ที่แล้ว ว่า ทำไมผมถึงเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยเซฟ ทองคำหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ที่บริจาคเข้าคลังหลวง เป็นทุนสำรองของชาติไทย ผมขอชี้แจงอย่างนี้นะครับว่า ถ้านักการเมืองเข้าไปมีอำนาจ กำกับธนาคารแห่งประเทศไทย ซึ่งประเทศอื่นไม่ทำกันครับ ธนาคารชาติต้องเป็นอิสระ ปลอดจากอำนาจของนักการเมือง ซึ่ง พรรคเพื่อไทยชัดเจนว่าพยายามที่จะส่งคนของตัวเอง เข้าไปเป็นบอร์ดกำกับธนาคารแห่งประเทศไทย ถ้านักการเมืองได้เข้าไป ควบคุม ทุนสำรองของชาติ ควบคุมธนาคารแห่งประเทศไทย นั่นหมายความว่าทุนสำรองทองคำหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโนนั้น จะไม่ปลอดภัยอีกต่อไป จะไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์ ที่หลวงตาได้ตั้งไว้อีกต่อไป เพราะนักการเมือง ชัดเจนครับ จะควบคุมการเงินของประเทศเพื่อสนองนโยบายของพรรคตัวเอง โดยไม่ได้คำนึงถึงอธิปไตยด้านการเงิน นักการเมืองมารับตำแหน่ง สูบ เงินจากธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วก็ไปครับ แต่ว่าธนาคารชาติต้องอยู่คู่เศรษฐกิจไทยไปตลอด และความเชื่อมั่นนักลงทุน ก็จะไม่มี เพราะประเทศอื่นเขาไม่ทำกันครับ มีประเทศไทยประเทศเดียวที่พยายาม จะเข้า แทรกแซงควบคุมธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธนาคารชาติของเรา เพราะฉะนั้น ประเด็นนี้ผมจึงมาชี้แจงในคลิปนี้ว่า ทองคำหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ใครจะเอาไปได้ ถ้าเราปล่อย ให้นักการเมือง เข้าไปครอบคลุมครอบงำธนาคารแห่งประเทศไทย ทุนสำรองก็จะไม่เหลือ เพราะฉะนั้นนี่เป็นอีกประเด็นหนึ่ง ที่ผมเชิญชวนให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน มาร่วมกันปกป้อง อธิปไตยทางการเงินของประเทศไทย รักษาเสถียรภาพเศรษฐกิจให้มั่นคงมั่งคั่ง ยั่งยืนเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน และลูกหลานสืบไปในวันข้างหน้า วันนี้ผมมาชวนคิดชวนคุยเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ